Hello lady and gentlemen and the boy and the girl and the กระเทย สวัสดีครับผมนะฮะ Freestyle Thailand วันนี้นะครับ เราอยู่กับคุณตะแด
เอ๊ะพ่องตาย
เออพ่ออยู่ปากใต้
เอาละอ๋อพ่ออยู่ปากใต้เออ
เออ แม่มึงสิ
เอ้าอะไร
แม่ชอบกินเป๊ปซี่
อ๋อ
เราอยู่กับคุณอ่าแมมมอสนะฮะ ใช่ปะ
ไม่ใช่
อ้าวไอ้เหี้ยเห็น
เปลี่ยนแล้ว
เห็นมีหนวดมีเขามีผมเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
ไม่ใช่ชื่อแมมมอส
ไม่ใช่ชื่อแมมมอส
ชื่อว่า
เอ๊ะแอะ
ไม่หาเท่าที่ควรนะฮะ ไม่หาเท่าที่ควร
ไม่ไม่แมงมอนี่แมงงองแงง
อ่า
นะฮะ และอีกหนึ่งท่านครับ ที่เรามาด้วยวันนี้นะครับ นั่นก็คือเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่สี่สามสองห้า
อะไรบอกไปสิ
เลยเลย
เลย
เออ
เฮ้
นี่เอ้าเฮ้ยนี่ก็ใช่นะคะเนี่ยเออพี่ชอบกินสเลอปี้
นี่
อะไรวะมึงถามเดี๋ยวมึงถามอะไรเขายัง
อะไรเขาเนี่ย ยัง
มึงถามอะไรเขาอยากว่าเขาอยากกินอะไร
ยังไม่ได้ถามเอ่อ
หรือเขาหิว
แต่งตัวอย่างนี้อยากถามว่าวันนี้จุ๊บผัวมาหรือยังจ๊ะ
ร้อยรอบค่ะรัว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 
ครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นการแสดงความรักของครอบครัวคุณจุ๋มปอยเด้งนะเอ๊ะแล้ววันนี้มีแบบว่ามีโครงการที่จะไปอ่าเป็นพรีเซนเตอร์ของโครงการคอลเซ็นเตอร์อะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
อะไร มีค่ะ
อ่าลองลองลองสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
อุ้ยตายแล้ว จูๆต้องรีบก่อนนะ
สักนิดหนึ่งนะฮะอ่ะ
คอวยคอเซนเตอร์สวัสดีค่ะ ถ้าต้องต้องการรุ่นเล็กสั้นขยันซอยกดหนึ่งเอ๊ะหลังเร็วไร้ลีลากดสองสูงจะรูดตุดปิ้นลิ้นผิวกดสามยาวใหญ่ใส่ไม่อันกดสี่ต้องการทำซ้ำๆให้กดห้าหรือกดศูนย์ติดต่อวันเลเตอร์นะคะ ขณะนี้พนักงานของเรากำลังมีสมบัติทางเพศกับลูกค้าท่านหนึ่งอยู่ <laughs> กรุณาถือสายรอสักครู่นะคะ จุ๊จู
เอ้ยขอบคุณคุณจุ๋มปอยเด้งด้วยนะฮะ
นี่นะคะ นี่คือ นี่ช่างแต่งหน้ากิติมศักดิ์นะคะ
เอาไม่เสร็จแล้วกลัวไม่เสร็จแล้ววันเนี้ย
คุณโรสนะฮะขอบคุณคุณโรสด้วยเอ่อคุณจัมโบ้ครับ
ฮะ
กดสี่กดห้ากดซ้ำๆผมไม่เข้าใจเอ่อเลขของผมเสียถ้าผมอยากจะกดแปด
ฮะอะไรของมึงไป
อ่ะฝากหน่อยฮะฝากหน่อยฮะวันนี้เรามารายการอะไร
ฝากหน่อย ในการอะไรครับ
รายการอะไรฮะวันนี้ ที่ที่ที่ผมมากับกับคุณแม่กับคุณแมมมอสเนี่ย
แม่
<laughs> ผมผมมารายการอะไรครับ
จาวิรัตเขย่าหม้อค่ะ
แหวกหม้อ
แหวกหม้อ
จ่าวิรัตแหวกหม้อ
ครับผมนะฮะอ้าวฝากติดตามด้วยนะครับ ของคุณแม่จุ๋มปอยเด้งแล้วก็คุณอ่าโบแมมมอสนะฮะ ส่วนผมก็มาแจมเขาไปเรื่อยเปื่อยนะฮะผมอย่าลืมนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับจ่าวิรัตแหวกหม้อ
แหวกหม้อ
นะฮะทางช่องของคุณแม่จุ๋ม
ครับผม
ทางช่องคุณแม่จุ๋มก็คือช่อง
ช่องคลอด
ยิ้มอะไรอุ้ยอย่าตีตายเลยอุ้ย
ทางช่องยิ้มอร่อยของคุณแม่จุ๋มปอยเด้งนะฮะ แล้วก็อย่าลืมครับ Freestyle Thailand ครับ อยากทำอะไรก็ทำอย่าทำเรื่องในยำก็พอครับ
โอ้โห
จบด้วยแมมมอส